สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้บ่าวแมสซี่ครับ
คนไม่กล้าใช้กันเท่าไหร่
คลิปนี้ก็อยู่กับแก๋วแก๋วเซอร์วิสเหมือนเดิมนะครับ คือเก่าแหละครับผมเลิกงามย่ามดีครับ
พวก
ส่งมอบรถแมสซี่นะครับรุ่นใหญ่ครับ MF 6712นะครับขนาด122แรงม้าครับ
อ๋อมันมาบังใช่ไหมมันมาบังไว้มืดใช่ไหมป่า ใช่ใช่ถ้ามันมีในมืดเนาะ
อันนี้ก็
ทำจริงก็จะบังนิดนึงแหละ
พอดีครับ
เพิ่นก็กำลัง
รถมันเริ่ม
แนะนำกันนะครับ
ไอ้รถใหม่เห็นมันอยู่ตรงนี้หมดนะ แมสซี่เหมือนกันนะผมดูในยูทูบไอ้รถเมืองนอกมันอยู่
แนะนำกัน เดี๋ยวเบิ่งลีล
หรือมันแปลงอกตัวนี้
ครับ
าของท่านแปะครับ
ไอ้ตัวนี้มันเราทำเองนะ
ท่านแปะแนะนำการใช้งานนะครับ
อันนี้เรามาทำเอง
อ๋อนี่หมายถึงว่าเป็นยังไง
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท IST Farm Machinery นะครับผม
ไอ้ปั๊ มยักษ์มันอยู่ตรงนี้นะป๋าแต่ว่ามันแยกยากมากเพราะว่ามันจะร้อนมันจะร้อนมากน้ำมันแต่ว่าถ้าน้ำมันหมดเนี่ยผมแนะนำ
อ๋อ เติมย้ายมันหมดเลย
ให้ป๋าเติมกรอกไปใน
อันนี้ก็บ้านเพิ่นนะครับ
มันจะง่ายกว่าไม่ต้อง
กองโซล่า
อันนี้
พอโซล่า
ทางแม่บ้านเพิ่นก็ได้เตรียม
ง่ายหน่อย
สิ่งเตรียมของนะครับเดี๋ยวมารอรับครับ
ตัวนี้ก็เหมือนกัน ทั่วๆไปมันมีกองเปียกตัวนี้
รอรับรถนะครับเพิ่นว่า
มันจะมีกองเปียกตัวนี้มันก็จะมี
เลิกงามยามดีครับมื้อนี้วันที่22ครับ
ไม่ร้อนนะไม่ร้อนนะผมว่ามันก็ไม่ร้อนนะ
22 กันยาครับ
เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้
เครื่องแรงๆมันไม่ค่อยมีความเสี่ยง
มันไม่ใช่
อันนี้ของเฮามีกองเปียกมาให้พร้อมนะครับเพิ่นกำลังแนะนำกันเรื่องกองเปียกนะครับ
เติมน้ำมัน เติมน้ำมัน
เออจริงๆก็ได้น้ำมัน ทีนี้มันก็มี
นี่ครับ โอ้งามครับไอ้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยครับมีไฟส่องสว่างรอบหัวเก๋งครับ
ไอ้ที่กดอยู่ในนี้
ที่กดอยู่ในนี้มันไม่ต้องออกนะเพราะว่ามันออกไม่ได้
พอนานๆทำไง
เดี๋ยว
สงสัยไอ้ตัวเนี้ย
มันมีนี่อยู่ปั๊บ
เปลี่ยนทิ้งเลยหรือว่าไง
มันออกได้ใช่เลยครับ
มันออกไปไส้หนึ่งใจตัวที่อยู่ข้างในมันทำไง
ตรงข้างในต้องล้างทั้งหมดก่อนครับ
ถอดมาบอกเอาเบนซินบอกใส่เลยบอก
โซล่า ได้เหรอครับ
ตู้แอร์ครับแคปแอร์ติดฟิล์มให้นะครับแถมฟิล์มให้ครับคันนี้
ไม่ล้างง่ายอยู่แต่ไง
เงื่อนไขอยู่กับเฮาคุยกันครับผม
นี่มันเป็นไอ้ที่ฝามันเป็นแบบ มันจะมีแบบสองแบบสองนี้นะ ถ้ามันบอกครับเหมือนตาบอกว่าเอ๊ะมันจะอยู่ทันเหรอ
รู้อยู่เคยทำอยู่ตัวนี้
มันจะอยู่
ไม่เป็นไรหรอกช่างผมเคยถอดอยู่
ไม่ มันจะอยู่ทันเหรอ ไอ้ตัวข้างในเนี่ยมันจะมีแบบผีกับแบบผีกับแบบ ถ้าแบบผียังไงก็ไม่ทันครับไม่ทัน17:5ตัว
นี่แต่คนไม่รู้เติมเยอะๆนี่เข้ากองเลย
ครับผมนั่นแหละครับไอ้ตัวนี้นะป๋าไม่เป็นไรนะมันตันนะครับตัวนี้นะเอามาใช้ควงอย่างเงี้ยแย่ออก
มันเคาะได้ผมเคยถอดอยู่ไม่เป็นไรช่าง
งานนะครับถ้าน้ำมันมัน
มันก็เหมือนทีเอสแหละ
ใช่เหมือนกันครับเหมือนกันถ้ามันเติมเข้ามา แล้วก็ไอ้พวกเข็มขัดรัดพวกนี้นะป๋านะเข็มขัดรัดพวกนี้สำคัญแล้วก็รุ่นนี้มันมีเทอร์โบ ก็ ในตอนแรกก็คือสตาร์ทเครื่องครั้งแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปเหยียบคันเร่งในปื้มเลยเพราะว่าต้องให้น้ำมันตัวนี้มันไปหล่อลื่นแกนสักประมาณ1
ไปเลี้ยงกัน
นาทีนะครับตัวนี้ค่อยๆเหยียบนะครับแล้วก็ดับเครื่องค่อยๆถอดมาได้เลย สายพานจะไม่เหมือนดีเอฟเลยนะจะไม่เหมือนนะ
อืม
เราจะตั้งเองได้นะเพราะว่าพวกนั้นมัน
ไม่ใช้ตัวเข่งใช่ไหม
ตัวเข่งต้องมาเข่งนะครับต้องเข่งต้อง
ไม่ได้เข่งอัตโนมัติใช่ไหม
ไม่
ใช่ไหม
แสดงว่าป๋าก็ต้องเนี่ย
ใช่เหรอตัวเข่งเลยตัวนั้น
ตัวเนี่ยตัวเข่งมันเนี่ย
ตัวเข่ง
ตัวเข่งมันอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยครับ
ตัวเข่งนะ
นั่นแหละ
ได้ซับไม้มาแล้วครับพี่น้องตัวเข่ง
ตัว ตัวตั้งมันเพราะว่าถ้าเป็นตัวพวกเกียร์ก็จะเป็นแบบ
อันนี้แก้วแก้วกับคุ้มเสื่องนะครับตอนนี้
เป็นขาจริงเนาะ ครับผมเนี่ยนะ
แก้วแก้วคุ้มเสื่อง
มันยากที่เป็นยาก
หาเยอะ อ้อมมาเลยใช้ผ้า
มากครับผม ตัวนี้ก็ เข็มขัดรัดท่อก็เหมือนกันเข็มขัดรัดท่อไอ
อินเตอร์
เทอร์โบเนี่ยพวกเทอร์โบพวกนี้ถ้ามันหลวมปุ๊บเนี่ยไม่ได้นะป่ะ พวกนี้มันหลวมมันจะไม่มีแรงเหมือนรถตักเราเนี่ยครับ
มันมีคายไหมหรือเราต้องเช็คด้วยไหมหรือว่า
มันต้องเช็คอยู่นะป่ะเพราะว่า มันก็จะว่าแหละเนาะเขาก็แน่นมาจากบริษัทแหละแต่ว่ามันความงานจริงเนี่ยนะงานจริงเนี่ยครับพองานจริงมาปุ๊บเราก็ต้องเบอร์7เบอร์8นะครับก็ขันก็มากวดอีกรอบนึงนะครับ
ช้ามาดูอีกที เข้าเลย
นะฮะ มันอากาศมันอ่อนพออากาศมันกิ่วได้แล้วมันรั่วได้มันก็ไม่มีแรงนะครับนะ
อากาศมันไม่มี
พวกรถล้อเหมือนกันนะป่ะรถล้อรถแล้วก็รถไส้กระทะ
อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังเขาก็ขันมาแล้วแหละจากบริษัทแต่ว่าต้องไปเช็คอีกทีนะครับนี่
แต่เช็คอีกที ใช้กี่ปอนด์ลง
ลมนี่ข้างหน้าไม่เกิน22ข้างหลังไม่เกิน18ครับ ไอตัวนี้มันไม่ใช่มันยางบวมเด้อมันไม่ใช่เด้ออันนี้มันต้องการทำอย่างนี้นะป๋าเด้อ
แล้วถ้าเราปลูกไว้น้ำหนักมันเยอะนี่เราต้องเพิ่มไหม
ป๋าใส่ไป 20ได้ป๋าใส่20ได้ครับผม
ไอ้ยางของประเทศอะไร
เทนี้บอกมันของเยอรมันนะ
ไม่ของจีน
ครับผม ไม่ก็ของยางยี่ห้อขวางโลกเนี่ยป๋าได้เลยเนี่ยมัน
ไม่ครับ มียี่ห้อเดียวครับขวางโลก
ยี่ห้อเดียวขวางโลก ตัวนั้นแหละป๋าดูได้เลยครับผม มันเป็นของ ไอ้นี่อยู่ ป๋าลองใช้ดูแล้วป๋าจะชอบไอ้เนี่ยนะครับทีนี้แล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือว่าเวลาคนขับเวลานี้มันจะมีสีอย่างเงี้ยนะครับถ้ามันแต๊กแต๊กแต๊กเนี่ย ก็ควรที่จะพวกนี้ไม่แน่นนะกาวไม่แน่นพวกนี้กาวไม่แน่นนะกาวต้องแน่นนะครับกาวต้องแน่นแล้วก็
ไอ้เนี่ย
ลูกแบตเตอรี่เนี่ยก็ควรที่จะใช้แค่นี้นะครับ เพราะว่าผมใส่เป็นแบตเตอรี่ใส่เป็นแบบเขาเรียกว่ามอเตอร์สตาร์ทเป็นแบบทดรอบมาแล้ว
อืมอืม
แบบทดรอบมาให้ป๋าแล้วแต่ป๋าต้องใช้แบบลูกใหญ่ๆไม่ใช่นะ
อืม อืม
เอาลูกแค่นี้พอ งานพอเลยเป็นทดละ ทีนี้มาพอมาถึงตรงนี้
เราปลดขั้วอะไรไม่เกี่ยวกับพวกระบบกล่องมันนี่
ไม่ ปลดได้เลยป๋าปลดได้เลยแต่ว่าเวลาพ่วงก็คือ12โวลต์ก็คือบวกกับบวกลบกับลบนะครับเวลาพ่วงนะเวลาจะเชื่อมก็ถอดออกทั้งสองขั้วนะครับ ตัวนี้มันจะสำคัญนะครับว่ามันจะมีพวกฟิว main ตัวเนี้ยเวลามันมีอะไรพวกฟิว main ตัวนี้มันจะขาดก่อนเพราะผมก็จะบอกว่าให้ดูฟิว main ตัวนี้ก่อนนะครับนะตรงนี้เนี่ยเนี่ยต้นมันจะดูฟิว main ตัวนี้ก่อน ทางนี้จะว่ามีใครพ่วงมาทางนี้ มีแกกันทางนี้แกเราเป็นไง
แล้ว
เป็นไงครับ
เวลาเราต่อกระเช้าเนี่ยเราต้องใช้ไฟไปเลี้ยงเนี่ยเราควรจะเอาตรงไหน
ป๋าก็เอาตัวนี้ก็ได้ป๋าก็เอาตัว
มันไม่มีรองนอกแล้ว หลังจาก
มันเป็นวิธี ป๋าไม่รู้ไป
มันมีไหม
จำอยู่เนี่ยนะป๋านะเดี๋ยวนะผมจะมี สวิงเมนชนิดมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นที่สวิตช์ดูอย่างเงี้ยเนี่ย สวิตช์สามรูอย่างเงี้ยป๋า ของป๋าได้หรือเปล่าล่ะมันมีหรือเปล่าของป๋าเนี่ยมันมีสามรูอย่างเงี้ย สามรูอย่างเงี้ย
อืม
เป็นเครื่องมือที่มันมีมาตรฐานของ
มันไม่มี
ครับ จริงๆแล้วผมมีนะ
มันผ่านสวิตช์ไหมตรงนี้ ผ่านสวิตช์สตาร์ทไหม
ไม่ มันผ่านสวิตช์สตาร์ทไหมมันก็ผ่านสวิตช์สตาร์ทแหละป๋ามันก็ต้องบิดมันก็ต้องบิดนะครับมันก็ต้องบิดให้มันสตาร์ทแหละแต่ถ้าบอกว่า ถ้าง่ายๆถ้าเขาเป็นขั้วเฉยๆเนี่ย
เช็ค
ถ้าเป็นขั้วเฉยก็ป๋าก็เอาจาก
ปล่อยกับแบตดีกว่าปล่อยแบตดีกว่า
นี้ดีกว่าครับผมเพราะว่ามันจะ
ผ่านฟิวก็ตวง
ใช่หาฟิวมันผ่านมาสักตัวหนึ่งของมัน
ปัญหาจะน้อยกว่า
นะครับผมปัญหาจะน้อยแต่ไอตัวเนี้ยถ้ามันเป็นเครื่องมือที่มันมาจากเมืองนอกเลยเนี่ย
อืม
ถ้ามันเป็นฟิวแบบพวก GMR หรืออะไรพวกที่มันเป็นเราต้องใช้เครื่องมือที่มันเป็นไอจอของเขาเนี่ยพวกผมจะเอาไฟจากตรงนี้ไปใช้นะครับ
อืม
นี่นะครับ อันนี้ป๋าก็เอาจากพวกนี้ไปใช้ตัวนี้นะครับเอาไปใช้
อืม แล้วก็ต่อตรงนี้
ครับผม ตัวนี้ มัน
ใส่ปะ
ไส้มันนะครับป๋าแต่ว่ามัน
ใส่อะ
ตัวไส้ครับมันจะมีตัวเขี้ยวตัวนี้ป๋า
อืมอืมอืมใส่ถูก
ตัวนี้นะ ครับผมตัวนี้นะอันนี้สอดไส้เหมือนกันอันนี้สอดไส้เหมือนกัน
อ๋อมันยุ่ง
ใช่ไม่ต้องยุ่งมันเพราะว่าไส้ในดันก็แสดงว่าตัวนี้มันเนี่ยใส่นะ นี่คือเราใส่ผมเป็นห่วงว่าตอนถอดไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าตอนใส่นี่โคตรห่วง มันมีโอลิงมันมีทุกอย่างนะป๋าตรงนี้นะครับอย่าให้ขาดนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็น
อืม อืม
taper นะครับ
อืม
มันจะเป็นปากมันบานอยู่นะครับเป็น taper อยู่
รถตัดคันละ12 ล้านใช้ค้อนเคาะออก
<laughs>
โอ้โห
ผมออกแบบ
อันนี้ว่าเบิ่งลีลาท่านแปะนะครับ
เคาะจนขอบบี้หมดแล้ว
ท่านแปะแนะนำการใช้งานครับ
ไม่เคาะก็ไม่ได้ต้องเคาะออก
ผู้เชี่ยวชาญจากบริษัท IST Farm Machinery นะครับผม
ก็มันต้องเป็นแบบว่า
คุมเชิงโดยแก้วแก้วเซอร์วิสนะครับ
สนิทอย่างเงี้ยป๋ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้ามันมีฝุ่นเข้าป๋าก็ต้องดูว่า
อืม
ว่ามันสะอาดหรือเปล่า เนี่ย พอฝาหม้อน้ำฝาหม้อน้ำจะเป็นลักษณะนี้นะฝาหม้อน้ำก็จะเป็นลักษณะไอ้หม้อน้ำมันจะเป็นหม้อพักน้ำด้วยนะครับผม
อืม อ๋อหม้อพักมันหม้อพักเติมเยอะขนาดนี้เลย
ก็แต่ละมันเป็นฝาหม้อน้ำด้วยนะครับ ฝาหม้อน้ำด้วยในตัวเลยนะอันนี้คือหม้อน้ำนะ
อ่าแล้วสมัยนี้มันจะเติมที่นี่หมด
อันนี้ก็คือ แบบที่นี้หมดเลยครับผมนั่นแหละ
ใช้น้ำยา
น้ำยาก็คือถ้า
อย่างเดียว
จริงๆแล้วก็ปีต่อปีนะครับนะผมนะครับก็ปีต่อปีแต่ว่าผมวันนั้นผมไปได้ข้อมูลมาจากยี่ห้อนึงคาเต็กมันบอกว่าค่าไฟของมันเนี่ย
ไม่ควรจะใช้น้ำ อ่า
ถึง8,000 ชั่วโมง จริงเหรอบอก รู้ได้ไงว่าน้ำยาของคุณ มันจะเสื่อม
อืม
มันจะมีเครื่องมือว่าคล้ายๆกับ วัดตัวความเข้มข้นนะป๋า
อืม
วัดบิดอ่ะ
อืม
ผมบอกว่าถ้าอย่างนี้ผมต้องซื้อเยอะขนาดไหนก็เยอะพอสมควรพี่ถึงพื้นที่ที่จะได้เป็นเครื่องมือผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ถ้าป๋ามีเยอะถ้าป๋าแบบมี เยอะก็ไปซื้อน้ำยาพวกนั้นมาใช้แล้วก็ควรที่จะมีแบบว่าไอ้เครื่องมือที่วัดนะครับเอามาให้เขานะครับ 8,000 ชั่วโมงก็คือมันก็บอกว่ามันแต่มันต้องเติมเผื่อของมันนะมันต้องเติมแต่ตัวมันเปล่าๆนะ
แต่สมมติรถใหม่ไม่เคยคล่อง
ไม่ครับพ่อนะครับนะฮะ
แล้วน้ำมันหางกี่ชั่วโมง
น้ำมันหาก็1,000 ชั่วโมงเนาะ1,000 ชั่วโมงเหรอประมาณ5 ชั่วโมงครับ1,000 ชั่วโมงมันปีนึงแหละครับผมป่าอย่างนั้นแหละครับอันนี้ก็
อืม
หักออกมานะครับ
อืม
อันนี้ธรรมดาครับนะครับผม
เปลี่ยนกัน ดอกหญ้า
ดอกหญ้าครับผม ทีนี้
เนี่ยของโซล่าอันนี้ดักน้ำ
ลูกแรกครับ
ดักน้ำขาวป่า
ตัวนี้จะเป็นกรองดักน้ำ
ครับผม
ทั้งดักน้ำและกองในตัวหมดเลยนะ
ครับผม
ใช่ครับตัวนี้คือกรอง
กองสองลูก
ครับลอง
แต่นี่
สามครับ
จะเป็น3 ลูกครับผม
ปล่อยได้นะครับ
เนี่ย
ตัวนี้จะหมุนปล่อยน้ำออก
ครับ
ไม่มีผลอะไรใช่ไหมต้องมาไล่อะไรใช่ไหมถ้าปล่อย้
ถาอย่างนี้เวลาผมแนะนำป๋าอย่างเดียวคือว่าถ้าน้ำมันมันหมดนะกรอกน้ำมันตรงข้างบน น้ำมันบนเนี้ยครับ
เบอร์17ครับ
เนี่ย
กรอกน้ำมันบนเนี้ยครับมันจะง่ายที่สุดครับป๋า
ก็คลายหัวตัวนี้ก็ได้ครับ
ครับ
มันจะเป็นเบอร์17แล้วเราหาขวด
อ๋อกอง
น้ำเทลงไปก็ได้
อ๋อทั้งหมดสามลูก
ครับแต่ว่า
เดี๋ยวมันจะดูดเข้าเองครับป่า
นะ
มันจะดูดเข้าเองมั้งครับ
ลูกนี้แยกมาเป็นว่าน้ำแต่ว่าลูกสองลูกนั้นมาด้วยกัน มันมาขายคู่เนี่ยขายคู่มันจะมากันสองลูกครับผมแต่มันไม่ได้ขายว่า500
อืมเปลี่ยนพร้อมกัน
ชั่วโมงเปลี่ยนทีนึงนะมัน2,000 ชั่วโมงนะมันเป็น2 ปีนะครับตรงเนี้ย
2,000 แล้วตัวเนี้ยทุกๆ500ป่ะ
เว้ย
แล้วตัวไหน
อันนี้ปีหนึ่งไหม1,000ประมาณ 1,200ครับประมาณ 1,200 ครึ่งนึงอ่ะ
อ๋อพูดอะไรตัวกองพวกนี้คือปีละครั้ง
ครับผมแต่ว่าตัวนี้คือ2,000เนี่ยประมาณ 2,000 ชั่วโมงครับผมแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันเพราะว่ามันโดนน้ำบ่อยใช่ไหมครับมันก็เลยให้ปีหนึ่งปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ
อืม 2,000 ไม่แน่หรอกบางทีน้ำมันบ้านเรามันสกปรก
ใช่ใช่ใช่
ครับ
น้ำมันจากโรงงานบางทีโอ้โห
ก็เนี่ยแหละครับ
ถังมันไม่ล้างไง
สายพานแอร์ก็เหมือนกันครับผมก็มันก็ต้องมีตัวตั้งตัวเข่งเหมือนกันนะ
ตัวตั้งตัวเข่ง
ครับต่อมานะครับ
ได้ซ้ำไม่แล้วครับ
ตัวนี้
ตัวตั้งตัวเข่งมาแล้วครับ
น้ำยาก็ R134A เหมือนกันนะครับมันก็เหมือนกันธรรมดานะครับแต่ว่าถ้ามันฝุ่นเยอะอะป๋าผมว่าเวลาสักครึ่งสักประมาณไปสัก2 อาทิตย์3 อาทิตย์2 อาทิตย์3 อาทิตย์เนี่ยก็ควรที่จะให้คนขับเขาถอดข้างบนออกเพราะฝุ่นมันเข้าไปข้างใน
โอ้ สองสามวันเป่าที่เลย
ครับ
ฝุ่นมันเยอะจริง
ครับผมฝุ่นเยอะครับว่า มันไม่ได้ว่าเป็นอยู่ที่กรองตัวนี้นะครับมันจะเป็นอยู่ที่พัดลมมันเลยพัดลมมันต้อง เป่าออกทั้งหมดอ่ะมันเป่าออกแบบแผงข้างบนนะครับ
อืม
เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เย็นมันจะไม่ถ่าย เหมือนกับแผง บ้านเราอ่ะ
คอยแอร์มันนะคอยเย็นมันนะ
ครับไฟเย็นนะครับ
มันอยู่ไหนคอยเย็น
ไฟเย็นมันอยู่ฝาข้างบน
อ๋อ
ครับผมมันอยู่ฝาข้างบนนะครับ
นิวแลนด์ถามยังไม่รู้เลยอยู่ไหนตรงนั้นมั่งตรงนี้มั่ง
ไม่ ถ้าอย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้ต้องถามมาได้ครับผม
มันอยู่ใต้บ่อมั้งมึงไงเนี่ย
ถามไม่ได้ ไม่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนครับเยอะ
เดี๋ยว
ไปเอากองแอร์ให้ออกให้ป๋าดูหน่อยเอากองแอร์ข้างหลัง เปิดได้นะครับเปิดฝานี่ได้นะ
ไอ้กอง ข้างหลังนี่โอเคอยู่
เปิดได้แต่ว่า
แต่ถึงเวลาก็จะล้างไงมันอ๋อมอยู่ข้างบน
ห้าม ข้างบนครับต้องถอดข้างบนไอ้ตัวเนี้ยต้องถอดออกมาดูนะป๋านะตรงเนี้ยไอ้เนี้ย
อันนี้เป่าบ่อยต้องเป่าบ่อย
ตัวเนี้ยครับตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ
โอ้ไหนดูดิ
อย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
เออคือหน่อย
อย่างเงี้ยฝามันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบอคอเดียนนะครับ
อ๋อตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลยโอ้
มันจะแบบอคอเดียนนะครับมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย
นี่แหละมัน
<laughs> แอคโคเดียนแล้วสิ
มันจะเป็นแบบอคอเดียนนะครับ
ครึ่งอยู่ข้างละครึ่งต้องถอดสองตัว
เนี่ย
ครับ
เนี่ย
อันนี้แผ่นใหญ่เลยครับ
การเยอะครับ
แล้วมันเอาฟองน้ำมาปิดอันหนึ่ง
ผมลองเช็คราคาแล้วก็พอๆกันกับนิวฮอลแลนด์นะครับ
แต่ option มันตัวนี้จะเยอะกว่า
ถ้าเฮีย แว่นว่าเราจะใช้รถนี่นะฮะรถตัวนี้ไปฉีดยาด้วยเนี่ย ผมแนะนำว่ากองตัวนี้มันต้องเป็นกองที่มันเป็นกองคาร์บอน มันจะมีขายอยู่นะ กองคาร์บอนนี้มันคือมันจะกรองเศษวัดไอเขาเรียกว่าไอพวกสารน้ำยาพวกนั้นเข้าไปหาเรานะครับกองคาร์บอนนะครับมันจะมีกองคาร์บอนอยู่เดี๋ยวผมจะให้ทางเหลียงเขาถึงราคาไว้เฮียกันละกันนะครับนะฮะ
ยา มันเข้าไปนั้นนะ อืม อื มอืม อ๋อ
ตัวนี้มันมีกองคาร์บอน
นั่นแหละผมยังคิดอยู่ฉีดยาที่ไปดูดเข้าไปในห้องดูนะ
ก็นี่แหละมันมี option ตัวมันมี option ที่มันเป็นไอ้กองคาร์บอนนะครับตัวนี้
กองแอร์นี่ใช่ไหมพี่
ฮะ
กองแอร์นี่ใช่ไหมครับ
กองแอร์ครับผมนะครับ
มาเข้าตรงนี้แหละ
เพราะถ้าเราจะไปฉีดตัวนี้นะ
อืม
ฉีดยา ทีนี้ ไอ้คลัตช์นั้นเราไม่ต้องคุยนะเพราะว่ามันไม่มีคลัตช์เนาะมันไม่มีคลัตช์เพราะว่าคลัตช์มันไม่มีแต่ว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือว่า คือคนขับเองก็คลัตช์เนี่ยผมก็มองว่าต้องปรับเบาะ เพื่อให้เหมาะในเรื่องสรีระของเราก็ปรับให้มันตัวหลักด้วยให้มันปรับเบาะปรับอะไรให้มันง่ายในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ไอ้สิ่งที่มันสำคัญก็คือว่า ไอ้ตัว เดินหน้าถอยหลังเนี่ย มันมาเข้าตอนที่หลัง ก็ถ้ามันจะเข้าก่อนเกียร์เนี่ยเกียร์ก็คือว่าเกียร์ low เกียร์ high เรามันจะเข้าก่อน
เราจะไถเกียร์ไหนต้องเลือกเกียร์ไปแล้ว
ครับผมใช่จะไปที่ไหนจะไปเดินทางเขาเกียร์ก็อยู่เกียร์ high ก่อนถ้าจะทำไถก็เราก็เกียร์ low อะไรประมาณนี้นะครับผมยกอย่างแล้วก็เข้าเกียร์1 2 3 4 5 6ไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลัง เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังมันจะไม่ไปนะถ้าเราไม่ปลดเบรกมือมันต้องปลดเบรกมือด้วยนะครับมันจะปลดเบรกมือนะครับ
มีเสียงร้องเตือนไหม
มีครับ
นี่ครับมันจะมีเลยล่ะมันจะมีเลยล่ะครับมันจะมีตื้อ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 ละมันจะมีนะครับตอนนี้ทีนี้มันจะออกช้าออกเร็วเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ มันจะออกช้าออกเร็วเนี่ยก็คือว่ามันจะทำให้ไอเกียร์ชุดเดินหน้าถอยหลังเนี่ยมันรับมันมีปฏิกิริยาที่บอกว่าไปแล้วปุ๊บมันออกช้าออกเร็วออกกระชากเนี่ยถ้าทางลบมันจะค่อยๆออกลึกนะครับ
อืม
ถ้ามันไปเร็วมันก็จะปึ๊บมันก็ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะหมุนเอาที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยนะหมุนเอาตรงนี้เลยนะ
<laughs> เอาเดี๋ยว เอาไว้สักนิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
อ่า
เบิ่งพ่อเป็นสังเขปนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ
จริงๆแล้วก็ควรจะใช้ใช่ไหม นั่นทีนึง
ถ้าผมมองนะครับว่า
เพราะบางทีมันตบผม
ถ้า